โหนกระแสมันมีเรื่องพีคตอนท้ายอีกแล้วอะแต่เรื่องวันนี้มันพีคจริงเรื่องวันนี้มันพีคจริง
คุยว่า เรื่องอะไรอ่ะ
กันจอมพลังก็พาลูกจ้างมาเหมือนน้องผู้หญิงชื่อบีเป็นลูกจ้างเป็นแม่บ้านของร้านขายกระเป๋าแบรนด์เนมมาร้องว่าเขาถูกนายจ้างเนี่ย ทำร้ายร่างกายเฆี่ยนตีแล้วก็มีรอยแผลให้เห็นอะไรเงี้ยแบบว่าทำงานก็ไม่ได้เงินเดือนซึ่ง
อืม
จริงเราไม่ได้บอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาหรืออะไรนะคือแต่เพียงแต่ว่าเราเห็นเคสประมาณนี้มาบ่อยใช่ไหมแล้วเขาก็หนีออกมาจากบ้านเว้ยเขาหนีออกมาจากบ้านที่เขาอยู่หนีตายออกมาพอหนีออกมาเสร็จเจ้านายก็ไปแจ้งความเขาว่าเขาขโมยของออกมาจากบ้านอะไรเงี้ย
อ่ะ
ซึ่งวันนี้
แล้วขโมยจริง
ไม่รู้ว่าขโมยจริงไหมแต่ว่าวันนี้สองฝ่ายเขามานั่งในรายการด้วยกัน ฝั่งน้องลูกจ้างมากับกันจอมพลังฝั่งเจ้านายเขาก็มาพร้อมกับเจ้านายมาพร้อมกับลูกจ้างอีกคน
อ่ะ อืม
เหมือนเอามาเป็นพยานด้วยว่าเอ้ยลูกจ้างในบ้านฉันน่ะคือไม่ได้โดนตีแบบนี้นะอะไรเงี้ยน้องลูกจ้างที่มาเจ้านายชื่อแบม
อืม
ไอ้น้องคนเนี้ยเป็นตัว
แบบผู้หญิงอ่ะ
เป็นผู้หญิงทั้งคู่คนที่ออกมาร้องกันจอมพลังชื่อบี
อืม
คนที่มาเจ้านายชื่อแบม ซึ่งเรื่องอ่ะมันพีคที่แบมแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันพีคยังไงเจ้านายชื่อคุณต่ายผู้หญิงชื่อคุณต่าย
อ่ะ อืม
ซึ่งคุณต่ายเขาเปิดร้านขาย กระเป๋าแบรนด์เนมแล้วเขาก็แบบเหมือนจ้างเด็กมาช่วยทำงานเป็นแม่บ้านคอยแบบแพ็คกระเป๋าอะไรต่างๆอะไรเงี้ย ตั้งแต่ปี 63ประมาณปี63ก็มาแล้วก็ตกลงกันว่า
อืม
ตอนสักประมาณตอนนั้นอ่ะตอนที่มาไอ้น้องบีเนี่ยอายุ17ตกลงกันว่า6เดือนแรกอ่ะจะให้ทดลองงานก่อนให้เงินเดือน 6,000 แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มมาเป็น 9,000 ขึ้นมาเป็น10,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยซึ่ง ไอ้ที่ตกลงกันอ่ะคุณต่ายเนี่ยก็บอกว่าให้บีเนี่ยย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ในบ้านเลยเพราะว่าพี่จะส่งบีเรียน เขาก็ส่งเรียนหนังสือส่งอะไรเงี้ยแล้วให้กินอยู่ในบ้านเหมือนแบบเป็นคนในครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม
บีก็บอกว่าจริงอันนี้เรื่องจริงคือเขาส่งเรียนจริงแล้วก็ ให้กินอยู่กับเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆในบ้านเนี่ยไม่ต้องใช้ยกเว้นพวกของส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ให้ซื้อเอง6เดือนแรกได้ตังค์ แต่หลังจาก6เดือนแรกที่มาทำงาน ไม่ได้ตังค์เป็นก้อนอีกเลย โดยที่นายจ้างบอกว่าคุณต่ายบอกว่าจะเก็บเงินไว้ให้พอบีกลับบ้านบีจะได้มีเงินเป็นเงินก้อนเงินแสนกลับไปที่บ้าน
อ่า
แต่ถ้าบีจะใช้จ่ายอะไรบีมาเบิกเอา
อืม
ซึ่งคุณต่ายตรงนี้พูดไม่ตรงเหมือนเขาก็ถามว่าแล้วทำไมถึงไม่ให้เงินเดือนเป็นเรื่องกิจจลักษณะทำไมถึงไม่เปิดบัญชีให้น้องมันแล้วก็โอนเงินเข้าทุกเดือนเหมือนที่เราจ่ายตังค์พนักงานทั่วไป
อืม
คุณต่ายก็พยายามบอกว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวเขากินอยู่กับต่ายอะไรเงี้ยคือ
อืม
เราให้เขาเป็นคนถือบัญชีค่าใช้จ่ายของบริษัท ที่เป็นแบบบัญชีที่จะต้องแบบจ่ายค่าส่งของอะไรต่างๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าน้องบีจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรก็ดึงจากตรงนี้ไปใช้ได้เลย
อืม
คนในรายการก็งง เดี๋ยวนะเธอเปิดบริษัทเธอจ้างลูกจ้างเธอจ้างแม่บ้านเธอให้แม่บ้านถือบัญชีบริษัทแล้วบอกว่าจะดึงเงินในบริษัทไปใช้ยังไงก็ได้อย่างนี้เหรอ
แปลกๆปะ
แปลกใครๆก็ว่าแปลก
มันดูไม่เป็นระบบ
ใช่แต่พอถามมาอีกทีคุณต่ายก็บอกว่าไม่นะจริงๆแล้วเราให้เป็นเงินสดนะเราให้เป็นเงินสดเงินก้อนเงินเดือนอ่ะ เหมือนแบบเหมือนแม่ของน้องบีก็มาขอเงินไปซ่อมบ้านไปทำนู่นทำนี่ได้เงินไปแบบ
อืม
30,000 40,000 50,000อะไรเงี้ยซึ่งมันเกินจากเงินเดือนเขามาขอให้เราช่วยทำบ้านให้แล้วก็จ่ายตังไปแล้วก็หักไปจากเงินเดือนซึ่งฟังก็เอ๊ะแล้วมันยังไงนะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่ไม่ให้เงินเดือนเป็นรายเดือนนะ ก็ยังไม่เข้าใจ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแล้วน้องบีเนี่ยก็เคยไปคุยกับมิจฉาชีพบอกว่าเป็นแฟนชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอนเงินไปให้เขาเราก็เลยป้องกันว่าไม่อยากให้เขาโดนหลอกก็เลยไม่ให้เป็นเงินเดือน
เหตุผลที่ฟังก็
ซึ่งคุณต่ายเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขามีการให้นะไอ้ส่วนที่หักไว้เพื่อเก็บไว้ให้เขาเราก็มีเงินเก็บให้เขาจริงๆแต่ว่าบางส่วนที่เหลือจากหักเราก็จ่ายให้เขาเป็นเงินก้อนเป็นเงินสด
อืม
เขาถามว่ามีหลักฐานไหมที่ว่าให้เนี่ย เขาก็บอกว่าเขาจดเป็นบัญชีไว้และไอ้ตัวน้องบีเนี่ยก็จดของตัวเองไว้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาถ้าจะเอาหลักฐานอะเดี๋ยวขอมาให้ทีหลังได้ไหมอ่ะก็ว่ากันไปเขาอาจจะพูดจริงก็ได้แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้เตรียมหลักฐานมา
อืม
เรื่องของการทำร้ายร่างกายมันมีวงจรปิดว่าไอ้น้องบีเนี่ยโดนตบโดนตี ไอ้น้องบีบอกว่าเจ้านายเนี่ยสั่งกระบี่หวายมันเคยเห็นกระบี่หวายที่นักเรียนเอาไว้เรียนกระบี่กระบองปะ
อืม
เขาสั่งกระบี่หวายแบบนั้น
ใหญ่อยู่นะ
จากในแอปส้ม แล้วก็มาตี
มันใหญ่อยู่นะ
มาตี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 จนหักก็สั่งอันใหม่คือกันจอมพลังบอกว่าผมดูคลิปวงจรปิดแล้วผมนับช่วยกันนับกับตำรวจ
อืม
นับได้98ครั้งโดนตีรัวๆ98ครั้งคุณต่ายก็บอกว่า อ่ะบางครั้งที่มันมีวงจรปิดคือเราก็ตีจริงเราก็ตีจริงๆแต่ที่ตีอ่ะเพราะว่าเขาทำร้ายหมา คือหน้าที่ของไอ้น้องบีเนี่ยต้องดูแลหมาชิวาว่าที่เขาเลี้ยงไว้ซึ่งคุณต่ายก็บอกว่าหมาชิวาว่าเนี่ย ตอนแรกมันแข็งแรงดีมากเลยแต่ว่าคุณบีเนี่ยเหมือนไม่รักสัตว์อ่ะคือพอหมาไม่กินข้าวก็บีบคอมันต้องทำกายภาพให้มันก็แบบคือทำมันแรงๆตีมันจนแบบกระดูกหลังมันคดหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นไปแจ้งความปี64คุณต่ายเนี่ยไปแจ้งความจับบีฐานไอ้นี่แหละทำร้ายสัตว์เขานี่แหละ
อืม
แล้วตำรวจก็ถามว่าทำไมถึงไม่ให้เด็กติดคุกไปเลยหรือว่าไล่ออกไปเลยเขาบอกว่าเขาอยากจะให้อยากจะให้โอกาสเด็ก
เออจริง
อยากให้เขาเรียนให้จบเราก็เมตตาต่อเขาน้องก็ขอโอกาสอะไรเงี้ยก็ให้เขากลับมาทำงานแล้วก็ให้ดูแลหมาเหมือนเดิม คนก็งงว่าเอ้าก็ถ้ารู้ว่าไอ้น้องคนนี้มันตีหมามึงจะเอากลับมาเลี้ยงหมาทำไมอีกวะ
ใช่
บีมีสิทธิ์ทำร้ายหมาไหมไม่มีแต่ว่าคุณต่ายมีสิทธิ์ทำร้ายบีไหมก็ไม่มีเหมือนกันไอ้น้องแบมที่เป็นลูกจ้างเหมือนกันก็บอกว่าเนี่ยบีมัน มีพฤติกรรมแบบชอบอู้งานทำให้หนูแบบทำงานช้าเวลาเขาแบบบอกว่าให้เอากระเป๋ามาถ่ายรูปมันก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ทำนู่นทำนี่แล้วก็เคยมีพฤติกรรมขโมยของ
อืม
ไอ้น้องแบมเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยก็เห็นพฤติกรรมเพื่อนนะอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนพูดจาเข้าข้างเจ้านาย พี่หนุ่มกรรชัยถามว่า แบมผมถามจริงๆนะคุณเคยเป็นเพื่อนกับเขาใช่ไหมเคยเป็นเพื่อนกับบีใช่ไหมเป็นเพื่อนสนิทกัน บอกก็จริงก็ทำงานด้วยกันเป็นลูกจ้างด้วยกันก็เลยสนิทกันแล้วคุณมีเรื่องผิดใจกับเขาไหม
อืม
แบมบอกว่าไม่มี ไม่ได้ผิดใจอะไรหนูก็พูดไปตามข้อเท็จจริงที่หนูเห็น แล้วหนุ่มกรรชัยก็ถามว่าแล้วจริงไหมที่บอกว่าแฟนเก่าของคุณ เลิกกับคุณไปแล้วก็มาจีบน้องบี ไอ้แบมก็บอกว่าน้องแบมก็บอกว่าอันนี้ต้องถามเขาเองหนูไม่อยากพูด
อ่าฮะ
บีก็บอกว่าก็จริงก็คือแบบเขาเลิกกับแฟนแล้วแฟนเขาก็มาคุยกับหนูแต่ว่าจีบไหมอันนี้ไม่รู้เขาก็เลยเอ้าอันนี้เรียกไม่มีเรื่องผิดใจหรือเปล่า เออ
อันเนี้ยโคตรจะผิดใจเลยนะ
อ่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางรายการ คนดูก็แบบเอ๊แบมหรือว่าเธอเข้าข้างนายจ้างเพราะว่า
เออ เออ
เธอแบบมีปัญหารักสามเศร้าเราสามคนกับน้องบีหรือเปล่า ช่วงท้ายรายการเหมือนพี่หนุ่มแกแบบยังคาใจอยู่นิดนึงอ่ะแกก็เลยบอกว่า แบมพี่ขอโฟนอินหาแฟนเก่าแบมหน่อยได้ไหม ก็เลยบอกอ่ะได้โทรก็โทรหาไอ้น้องผู้ชายชื่อเอ
อืม
เรื่องมันมาพีคตรงไอ้เอนี่เว้ย
ทำไมอ่ะ
คือเอมันบอกว่าพี่หนุ่มครับแบมเนี่ยคือคนที่ช่วยให้บีหนีออกมาจากบ้านได้
เอ้า
คือแบมอะเลิกกับผมไปแล้ว เลิกกันไปเพิ่งจะเลิกกันไปประมาณเดือนกว่าๆเองครับเลิกไปไม่นานแล้วผมอะก็ไม่ได้คุยไม่ได้แบบคือแค่รู้จักบีว่าบีเป็นเพื่อนแบมแต่ผมไม่ได้มาคุยอะไรกับบีแต่แบมอะเป็นคนทักมาหาผมเองว่าเอช่วยมารับไอบีออกจากบ้านหน่อยเพราะว่ามันโดนเจ้านายตีหนักมากถ้าปล่อยทิ้งไว้อะมันโดนตีจนแบบมันตุยแน่อะไรเงี้ย แล้วแบมอะเป็นคนคอยส่งคลิปวงจรปิดอะให้เอเก็บไว้ว่าอันเนี้ยคือวงจรปิดหลักฐานว่าบีโดนตี
เหรอ
แบมเป็นนาตาชา
อันเนี้ยพีค เอออันนี้พีคจริง
ใช่แล้วไอบีก็บอกว่าเนี่ยหนู ว่าไม่รู้ว่าหนูพูดได้ไหมแต่พอเอพูดอย่างเงี้ยหนูขอยืนยันเลยว่าแบมอ่ะเป็นคนที่คอยช่วยหนู หนูเคยบอกแบมตลอดเวลาที่แบบอยู่ที่บ้านอะว่าเวลาหนูโดนตีหนูจะให้แบมไปถ่ายกล้องวงจรปิดเก็บไว้เก็บหลักฐานไว้ให้หน่อยแบมบอกว่าแบมเก็บไว้หมด แล้วแบมก็แบบคอยส่งคลิปวงจรปิดให้แม่คอยบอกเอว่าเนี่ยเดี๋ยวเอมารับบีออกจากบ้านไปนะแล้วถ้าสมมติว่าไอบีมันหายไปจากบ้านอ่ะเจ้านายจะต้องไปตามที่บ้านกูแน่เพราะฉะนั้น เอเอาไอ้น้องบีเนี่ยไปไว้ที่บ้านเอก่อนนะอะไรเงี้ยคือวางแผนไว้หมด มีแชทหมดเลย คนดูก็บอกว่าชิบหายแล้วไอ้เจ้านายที่นั่งอยู่ไอ้คุณไต่นั่งอยู่อ่ะก็น่าช็อกมากเว้ยว่าแบบฮะ
เขาจับดิเออ
นี่มันเรื่องอะไร ไอ้แบมก็ยังหน้านิ่งคีปคาม คนก็ถามว่าแบมคุณจะกลับไปอยู่บ้านนี้ได้ไหมเนี่ย
เออ
ไอ้แบมก็บอกว่าเฮ้ยหนูกลับได้อยู่แล้วหนูเป็นกลางหนูไม่ได้เข้าข้างใครเจ้านายเขาใจดีเขาไม่ทำอะไรหนูหรอก เขาเป็นคนใจดีน่ารักหนูไม่เคยอยู่บ้านนี้มาหนูไม่เคยโดนตีเลยเพราะว่าหนูไม่เคยทำอะไรแบบบีไง พี่หนุ่มก็หัวเราะแล้วบอกว่าอยู่เป็นนะเราอะอยู่เป็นนะ
เออ
แบมสรุปเธอเป็นยังไงกันแน่เธอเป็นนาตาชาหรือว่าเธอช่วยบีมาก่อนแล้วเธอมาเปลี่ยนใจกับลำเธอแปรพักหรือว่าจริงๆแล้วเธอเป็นสายลับกันแน่อะไรเงี้ยเหมือนละครปะเหมือนเฉลยออกมาว่า
เออ เหมือนมาก
เหมือนศาสตราจารย์สเนปปะ
ฉันคือประธานบริษัท
คือกูก็ไม่รู้ว่าแบมมาพูดในรายการอ่ะมันพูดด้วยเจตนาอะไรแต่น้องมันก็ยืนยันว่าน้องมันพูดไปตามข้อเท็จจริงมันเห็นยังไงมันก็พูดอย่างนั้น
อืม
แต่คนดูก็แบบพี่กันช่วยแบมด้วยนะคะพี่กันช่วยแบมด้วยนะคะ
<laughs> แล้วสรุปแล้วเรื่องคดีจะเป็นยังไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวเขาต้องไปสู้คือต่างฝ่ายต่างมีทนายเหมือนตอนนี้กันจอมพลังก็มาช่วย
อ่า
หาทนายอะไรสู้แล้วคือเขาก็บอกว่ากันก็จอมพลังก็บอกว่าถ้าสมมติว่าไอ้น้องบีเนี่ยผิดจริงขโมยของจริงพิสูจน์ได้ว่าขโมยของหรือไม่ซื่อสัตย์หรือทำอะไรต่างๆเนี่ย อันไหนผิดอะดำเนินคดีแน่นอนพี่ไม่ได้ช่วย
อืม
แต่
อืม
ต้องยืนยันว่าคุณเป็นนายจ้างคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทุบตีเขาคุณจะมาอ้างว่าคุณอยู่กันแบบครอบครัวก็เลยแบบให้เขาใช้เงินแบบว่าเหมือนให้เงินลูกไปเรียนมันไม่ได้เป็นนายจ้างก็ต้องจ่ายค่าจ้าง
ไม่ได้